ท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปราย ในช่วงเย็นที่ท้องฟ้ามีเมฆดำปกคลุมกระจายอยู่ทั่วไป ผู้ชายจำนวน 7-8 คนกำลังเร่งมือกางเต็นท์ขนาดใหญ่ 2-3 หลัง แข่งกับเวลา เพราะอีกไม่นานโลงศพที่บรรจุร่างที่ไร้วิญญาณของตาสอน ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ของเจ้าของบ้าน ก็จะถูกนำมาจัดวางไว้ที่นี่ แม่บ้านหลายคนช่วยกันตกแต่งและจัดดอกไม้วางไว้รอบๆโลงสี่เหลี่ยม ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นก็มาช่วยจัดเตรียมเรียงเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงิน ที่ขอยืมมาจากวัดใกล้บ้าน ขณะที่แม่ครัวกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารเพื่อเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ซึ่งคืนนี้ทางเจ้าภาพได้จัดให้มีการสวดอภิธรรมศพเป็นคืนแรก งานทุกส่วนต้องทำด้วยความเร่งรีบ เพราะมีเวลาจำกัด เนื่องจากใกล้มืดแล้ว ป้าเพียรได้มีโอกาสไปเคารพศพของตาสอนก่อนพระจะเริ่มสวด แกนำซองจดหมายสีขาวที่ใส่เงินเตรียมไปไว้ด้วย และส่งให้กับเจ้าภาพเพื่อไปร่วมทำบุญ ลูกสาวคนโตซึ่งอยู่ในวัยกลางคนของตาสอนมาต้อนรับ พร้อมจุดธูปหนึ่งดอก ยื่นมาให้เพื่อเคารพศพ ผู้คนเริ่มทยอยเดินเข้ามาในงาน เมื่อถึงเวลาพระก็เริ่มสวด ป้าเพียรมองไปที่รูปตาสอน เห็นแล้วก็ใจหาย อายุแกก็อยู่ในวัยประมาณ 60 ปีเศษๆ ร่างกายยังสมบูรณ์แข็งแรง ใครเลยจะคิดว่าชีวิตของตาสอนแกจะต้องมาด่วนลาลับจากไป แม้แต่ลูกเมียของแกก็ยังไม่คาดคิด ญาติพี่น้องของตาสอนบอกว่า ตาสอนต้องการที่จะขายวัวไปสักตัวหนึ่ง วัวตัวนี้เริ่มแก่แล้ว ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ จึงนัดหมายให้พ่อค้าที่ซื้อวัวมารับไป เมื่อถึงเวลานัด ฝนตกพรำๆทั้งวัน รถที่มารับวัวเป็นรถกระบะมีคอกเหล็กกั้นอยู่ แกจูงวัวเดินอ้อมไปทางด้านหลัง เพื่อดันวัวขึ้นรถ ช่วงนั้นฝนตกพื้นเฉอะแฉะ ล้อรถติดลงไปในหล่ม คนขับรถจึงเร่งเครื่อง เพื่อให้ล้อรถขึ้นจากหล่ม แต่เสียงรถคงดัง วัวตกใจจึงวิ่งเตลิดออกไป โดยดึงร่างของตาสอนที่มือถือเชือกคล้องคอวัวอยู่ติดไปด้วย วัววิ่งวนไปพันรอบเสาไฟ ตาสอนเสียหลัก ร่างถูกดึงเซถลาหัวไปกระแทกเสาไฟอย่างแรง และก็สลบอยู่ตรงนั้น ลูกหลานพากันรีบไปที่ร่างของตาสอนที่ไม่ได้สติ นำไปส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ หมอตรวจดูอาการเอ็กซเรย์แล้วก็พบว่ามีเลือดคั่งในสมองนิดหน่อย จึงให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ญาติพี่น้องผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปเฝ้า และป้อนข้าวป้อนน้ำให้ เพราะตาสอนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ รักษาอยู่นานเป็นเดือนๆ อาการของตาสอนก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ พยาบาลและคุณหมอต่างชมว่า อาการดีขึ้นอย่างนี้คงกลับบ้านได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จนวันหนึ่งคุณหมอก็บอกว่าอนุญาตให้ตาสอนกลับบ้านได้แล้ว ญาติพี่น้องดีใจกันยกใหญ่ เตรียมเก็บข้าวของออกจากโรงพยาบาล ในช่วงนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตาสอนมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก สองมือพยายามปัดป้องบางอย่างออกจากคอของตัวเอง ทั้งที่เห็นอยู่ว่าคอของตาสอนไม่มีอะไร พยาบาลรีบเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตไว้ได้ หมอแจ้งว่าตาสอนเสียชีวิตเพราะหัวใจวาย ญาติพี่น้องต่างไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร ก็ตาสอนหายเป็นปกติแล้วจะออกจากโรงพยาบาลอยู่มารอมารอทำไมเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรไปแบบนี้ ลูกหลานที่เตรียมต้อนรับแกกลับบ้าน กลับกลายเป็นว่าต้องมารับศพไปแทน ผู้คนที่มาร่วมงานศพต่างก็แปลกใจและงุนงงไม่หาย นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น จะเป็นเพราะด้วยกฎแห่งกรรม ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว หรือถึงเวลาสิ้นอายุขัยของตาสอน ก็เป็นเรื่องยากที่จะคาดเดา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ